เห็นวัตถุดิบแบบนี้คิดว่าเราจะทำเมนูอะไรกันคะ เริ่มต้นนะคะ มีผักกาดดองค่ะ ตัวนี้จะเป็นผักกาดดองเค็มนะคะของโรซ่าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเนื้อหมูสดค่ะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นแบบลอกหนังออกนะคะ พริกสดกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ เป็นแบบหอมไทยนะคะ เริ่มคุ้นๆบ้างหรือยังคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือกะปิค่ะ พริกไทยดำเพิ่มความเผ็ดร้อนจ้า พริกชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความสวยงาม เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ หมูผัดกะปิผักกาดดองค่ะ ไหนใครเดาถูกบ้างเอ่ยยกมือขึ้นค่ะ เดาถูกเราได้อะไรก็ไม่ได้อะไรค่ะ <laughs> เริ่มต้นนะคะ เราจะมาตำพริกไทยกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกให้ละเอียดก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่กะปินะคะตำลงไปค่ะ แล้วก็นำเครื่องที่ตำได้นะคะ มาผัดกับน้ำมันค่ะ เมื่อเครื่องของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดให้เนื้อหมูกับตัวเครื่องนะคะ เข้ากันให้ดีค่ะ ให้มันสุกสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถเปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูของเราสุกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ผัดกับน้ำนะคะ ให้ตัวหมูแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยละลายเข้ากันให้ดีค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาค่ะ อบเอาไว้นะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกเลยค่ะ เมื่อหมูของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ผัดต่ออีกแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตัวผักกาดดองลงไปเลย ผักกาดดองนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ สามารถปรุงรสชาติที่คุณชอบได้เลยนะคะ จะใส่เป็นผงนัวเพิ่มก็ได้ค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้น้ำของเราแห้งกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะตบท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ นอกจากจะช่วยให้มันมีสีสันสวยงามแล้วก็ยังส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ รสชาตินะคะ มันจะออกไปทางเค็มๆหวานๆนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวเค็มของตัวผักกาดดองมาด้วยนะคะ นิดนึงค่ะ ส่วนใครนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีรสชาติเหมือนเวลาเรากินหมูผัดสตอนะคะ ก็ให้บีบมะนาวเพิ่มลงไปค่ะ ลองไปทำดูนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก